สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องชาวสวนเกษตรทฤษฎีใหม่ มื้อนี้สิมาอัปเดตการแต่งกิ่งนะครับ หลังจากเก็บผลผลิตแล้วนี่ครับ ต้นนี้แหละครับ ก่อนแต่งนะครับ นี่บ่ได้แต่งครับ นี่ครับ เฮาสิปาด เขาเอิ้นว่า ปาดเชือกฟางเชือกหยังออกเบิดครับ ก็แต่งง่าให้โล่งนะครับ พี่น้อง นี่ นี่ครับ ม่วนนี่บ่ได้แต่งกันนี่ครับ หน่วยออกเบิดแล้วก็แต่งครับ แต่งแล้วก็ใส่ปุ๋ยอินทรีย์บาดนี่ครับ แต่งง่า ง่าหลายเลยครับพี่น้องนี่ ตอนเขาขึ้น ขึ้นบ่ได้เลย ขึ้นเอาหน่วยต้องตะแคงขึ้นครับ นี่ง่าหลายครับพี่น้อง นี่กระต้นเฮือนแต่ง มาที่แต่งอยู่ประมาณเป็นอาทิตย์บ่จักสิแล้วครับ เพราะว่ามันบ่ค่อยมีเวลา เทิงขายอาหาร เทิงสิมาแต่งกิ่งนะครับ แต่งได้มื้อหนึ่งก็บ่สองสามต้นนะครับพี่น้อง แต่งนำหอบไปถิ่มนำนะครับพี่น้อง นี่ แต่งกิ่ง แต่งง่าออก ตัดง่าออกนะครับ เดี๋ยวก่อนแต่งกับหลังแต่งมันสิโล่งกันเลย เดี๋ยวพี่น้องจั่งถ้าเบิ่งครับ นี่ ต้นนั้นแต่งแล้วครับ ที่โล่งๆนะ นี่ต้นนี้ยังครับ มืดทึบเลยครับนี่ ส่องบ่สอด ติดหน่วยก็ยากครับพี่น้อง เฮาสิแต่งง่าแล้วมัน บางทีง่ามันติดลูกหน่อยๆนะครับพี่น้อง เฮาก็ต้องเอาออก เพื่อปีที่สองก็สิขึ้นง่าย ง่าเหลือหน่อยก็สมบูรณ์นะครับพี่น้อง ครับ เดี๋ยวแต่งแล้วสิลงให้เบิ่งต่ออีกพี่น้อง นี่ครับ แต่งกิ่งครับ มื้อนี้แต่งได้จนเที่ยงจนบ่ายได้แปดเก้าต้นครับพี่น้อง นี่ นี่ครับ แต่งกิ่งมันธรรมดาครับ ถ้าแต่งสองคนเนี่ยนี่ผิดกันหมดเลยครับพี่น้อง การแต่งกิ่ง เดี๋ยวก็ว่าต้นนั้นออก แต่ว่าต้นนี้ว่าออกครับพี่น้อง นี่ล่ะ เบิ่งเอาครับพี่น้อง มื้อเช้านี่บ่ได้แต่งเลยต้น นี่ ที่ค่ายให้เบิ่งนะพี่น้อง นี่ครับ ให้มันโล่งๆโปร่งครับ ให้มันเวลาขึ้น ขึ้นง่ายๆครับ ง่า กิ่งง่าติดกันก็บ่ได้เลยครับ ติดลูกมากก็ค้ำกัน ให้ห่าง ให้ดีก็เป็นเมตรพุ้นล่ะครับพี่น้อง เป็นเมตร 50 60 เซนก็ยังบ่ทันอันนั้นอยู่ ยังบ่ห่างอยู่ครับพี่น้อง นี่ 50 60 เซนพุ้นระหว่างแต่ละข้างห่างกัน นี่นะครับพี่น้อง กองแม่นเบิดนี่ครับพี่น้อง ง่า บางทีได้ขนไปกองไว้ เผาไฟครับ ขนไปกองไว้มันแห้งกับเผาไฟ บ่ได้ไว้เหง้าเลยครับ แต่งง่า เวลาขนฟางขนหยังมาถิ่มนี่ครับ เวลาตัดหญ้าก็ยากครับ นี่ เห็นบ่ครับ แต่งเทคนิคของการแต่งกิ่งนะพี่น้อง นี่ เนี่ย แต่งให้โล่งแบบนี้ครับ อาว่าซองเงินไว้ให้มันสอดเลยครับพี่น้อง ถ้าส่องขึ้นไปบ่สอดนี่บ่เห็นแดดเห็นหยังนี่ ติดลูกก็สิยากครับพี่น้อง นี่ล่ะ แต่ละต้นครับ งาบ่น้อยครับ งาประมาณ 2-3 เมตรครับ นี่ครับ มันขึ้นยาก เอาหน่วยก็ยาก ติดก็บ่นะ แต่งให้โล่งแบบนี้เลยครับนี่ จักหน่อยยอดออกมาใหม่ ดึงยอดออกมานี่ก็มืดทีบอีกครับ ยามสิเอาดอกก็สิได้แต่งแขนงอีกเทื่อหนึ่ง ช่วงนี้แขนงมันแต่งครับพี่น้อง เอาไปเลี้ยงต้นก่อน นี่ ตอนนี้แต่งแต่งาก่อน แต่งงากับทายาครับพี่น้อง บางเทื่อบ่ทาก็ได้ ฉีดเอา ใส่ยาฉีดกันเชื้อราก็ได้ บางครั้งมันสูงเฮาก็ทาบ่ได้ นี่ แต่งต้น แต่งงา แต่งฟื้นต้นให้เร็วครับ ทีละครับ แต่ละต้น บ่ธรรมดาเลยครับ คิดว่าใส่ผู้อื่นแต่งกิ่งให้ได้บ่ครับพี่น้อง นี่ เฮาต้องแต่งแต่น้อยๆ แต่งแต่น้อยๆครับพี่น้อง คือสวนเทวานะเด้อพี่น้อง การแต่งกิ่ง ผมลงคลิปให้เบิ่งอยู่ดอก แต่งกิ่งของสวนเทวา พยายามแต่งแต่น้อยๆครับ ให้ดีครับ ปีหนึ่งเริ่มเลยครับ อย่าถ่า อย่ารอครับ ตัวนี้มาเริ่มแต่งกิ่งกะ ปีหนึ่งก็แต่งครับ แต่บ่หลาย บาดมันใหญ่ขึ้นมาก็ยังบ่ได้แต่งปานใดครับ มันลงพื้นนี่ เอาออกเบิดครับ งาอยู่พื้นอยู่นี่ เห็นบ่ครับนี่ งาซ้อนกัน จีกัน งาใหญ่พี้เด้ครับ บ่แม่นน้อยเด้ เอาออกดิ บางทีคือพี่น้อง กำหุ่มพุ้น นี่ บ่น้อยเลยนี่ ซ้อนกันนี่ครับ เอาออก อยู่นี่ เหลืออยู่นี่บ่แม่นน้อยๆ งาครับ งาละหน่วยก็พอเลยครับพี่น้อง ติดงาละหน่วยสองหน่วยก็พอแล้ว ทุเรียนเฮามันยังบ่ทันเต็มที่ แค่ปีที่ 5 ครับพี่น้อง นี่ล่ะ เป็นซ้ำนี่ก็ถือว่าไคแล้วครับปีนี้ หลังจากพายุแล้ว ก็ถือว่าได้ทุเรียนตันกว่าๆกับ หลายเติบอยู่แล้วครับพี่น้องปีนี้ แต่ว่าก็บ่พอคู่กันครับพี่น้อง เอฟซีเพิ่นสั่ง เลี้ยงทุเรียนขายดีบ่ดีครับ บ่พอขายครับพี่น้อง สวนมันเบิด ทุเรียนมันขายบ่ได้ใช้เวลาโดนครับ ถ้ามันเป็นแล้ว ขายเวลาเดือนหนึ่งก็เบิดนะครับ ขายเวลาเดือนหนึ่งก็หมดแล้ว บาดหลังจากเวลาเดือนหนึ่งไปแล้วบาด บำรุงเด้อครับบาดนี่ บำรุง บำรุงต่อครับ นี่ก็หลังจากแต่งกิ่งแล้ว ขนกิ่งออกแล้วก็สิใส่เป็น 6-3-3 ครับพี่น้อง เพราะว่าดึงยอดนั่นดึงไปแล้วครับนี่ ดึงยอดนี่ 25-7-7 ดึงยอดออกมาแล้วครับนี่ ยอดเริ่มออกแล้วครับ ก็เลยแต่ง ที่จริงมันต้องแต่งก่อนยอดออกครับ เพราะว่าที่จริงมันต้องแต่งก่อนยอดสิออกแฮ่งดีครับ บาดตัวนี้มันแต่งบ่ทันครับ กำลังเก็บทุเรียนเบิด 2 มื้อนี่ครับ กำลังเอาลูกออกเบิด 2 มื้อนี่ครับ เพราะว่าบ่ได้เอาออกเทื่อเดียว ลูกทุเรียนอยู่นี่ทยอยออกครับ แก่จัด ทยอยออก บ่ได้ตัด ผู้ลางคนเขาตัดสองมีดเขาก็แล้วครับ อยู่นี่ต้นหนึ่งเทื่อตัดสามเทื่อสี่เทื่อนะครับ แก่ไปนำตัดไปนำ ได้ให้ทุเรียนคุณภาพนะครับ มันก็เลยช้า แล้วก็ทยอยตัดไปเรื่อยๆครับ บางต้นสามมีด สามรอบสี่รอบ ตัดไปนำเคาะไปนำนะพี่น้อง มันก็เลยช้า นี่ต้นนี้ก็ขึ้นแต่งอีกครับ นี่จักหน่อยพุ้นละ มื้ออื่นน่าสิเป็นมื้ออื่นครับ นี่แต่งออกกันครับ ปาดเสียปาดหยังออก แต่งง่าหลายเลยนี่ ง่าซ้อนๆกันหมดนะ ออกเบิดครับ เอาห่างๆไว้ เพราะว่าปีที่ผ่านมาเห็นนะครับ กิ่งหลายซื่อซ้อนกันก็ติดลูกก็บ่อยู่ครับพี่น้อง เฮ็ดห่างๆไว้โปร่งๆ สังเกตเบิ่งทุเรียนเด้อพี่น้อง มันสิมักเป็นอยู่ปลายๆพุ้นนั่นละ แสงเข้าถึง อากาศโล่งโปร่ง มันสิเป็นอยู่ปลายๆพุ้นหลายๆ ข้างล่างนี่ถ้าแสงเข้าบ่ถึงลูกก็บ่ค่อยติดครับ ติดก็บ่ติดดีคือข้างบนครับ ข้างบนนี่ติดดู ติดดีครับพี่น้อง นี่แหละ ยอดกำลังแดงเสี้ยวเลยครับนี่ เพราะว่าใส่ปุ๋ยดึงยอดไปแล้วครับ 25-7-7 ครับ ใส่ไปแล้วครับ บานต่อไปก็สิใส่ 6-3-3 ครับพี่น้อง หรือซั่นก็อินทรีย์ชีวภาพก็ได้ครับ ใส่ เพราะว่าใส่ 6-3-3 ไปประมาณ 10 วัน 15 วัน เขาก็ใส่ 6-3-3 ครับ ปรับสภาพดินไปนำครับ อินทรีย์เคมีครับ ครับ ใส่ไปเรื่อยๆ นี่ ช่วงนี้ก็สิใส่อยู่ประมาณ 15 มื้อเทื่อครับพี่น้อง เขาก็บ่ใส่หลาย ใส่เรื่อยๆ เพราะว่าช่วงนี้เขาต้องเฮ็ดใบให้สมบูรณ์ครับ ถ้าให้ดีก็ 10 มื้อใส่เทื่อหนึ่งแฮ่งดีครับ บ่ใส่หลายใส่ดูครับ ตัวนี้ก็ช่วงนี้สิทวดทุเรียนช่วงมันเบิดลูกแล้วก็ 10 มื้อก็ได้ครับพี่น้อง 15 มื้อ 15 เดือนหนึ่งใส่สองเทื่อ เดี๋ยวสิว่าเดือนละเทื่อครับ เดือนละเทื่อมันนานแฮงครับ เดือนละเทื่อนี่มันงานแฮง เพราะว่าเราต้องเตรียมใบครับ เราต้องเตรียมใบให้พร้อม ช่วงนี้ก็ต้องรักษาแมลงให้ได้ครับพี่น้อง รักษาแมลงกับเพลี้ยจักจั่น เพลี้ยไฟไรแดงเด้อครับพี่น้อง ช่วงนี้ มันยอดมาสุดนี่ นี่คุ้ม ฉีดคุ้มยาไปแล้วครับ ฉีดคุ้มแมลงเพลี้ยจักจั่นไปแล้ว ยอดออกมาสุดนี่ ว่าใบมันกลางแล้วมันสิมีบิดมีงอบ่ เพลี้ยจักจั่นเบิ่งก่อนครับ ถ้ามัน ยอดออกมารอบนี้ผ่าน กะ ใบแก่ใบสลัด ตันรอบรุ่นกะ เอาใบอีกเทื่อนึงครับ ปลายฝนต้นหนาวกะ ถ้ามันอากาศเป็นใจกะจั่งเฮ็ดดอกครับพี่น้อง นี่ต้นนี้แต่งแล้วครับ ต้นนี้แต่งก่อนหมู่ ลูกเบิดก่อนหมู่ครับ นี่ยอดก็จะออกไล่ๆเรียกันอยู่ครับ เพราะว่าใส่ปุ๋ยดึงยอดพร้อมๆกันนะครับ นี่ยอดกำลังแดงเลยครับนี่ ถ้ายอดออกมาสุดนี่ ซองบ่สอดเลยนะครับพี่น้อง นี่ละ เป็นหยังเขาคือจั่งแต่งงาออกหลายๆโล่งๆครับ จักหน่อยมันออก เฮาดึงใบออกมานี่ พึดเดียว สองรอบเท่านั้นครับ ซองบ่สอดเลยครับข้างบน นี่ละ นี่ละ เห็นว่าสิครับ โอ้ แต่งหอนยอดเลยครับ นี่ งาออกหลายครับ เทคนิคการแต่งกิ่งทุเรียนนี่ ถ้ามาทุเรียน ถ้าปลูกทุเรียนใหม่นะพี่น้อง ถ้า 3 ปี เฮาสิฮู้สุด เฮาสิฮู้แท้จริงคือกิ่งหลายกิ่งน้อย คือตอนทุเรียนเป็นหน่วยครับ ปีแรก ปีที่ 3 ที่ 4 เฮาสิฮู้เลยครับ ว่ากิ่งตัวใดออก กิ่งใดตัวใดเป็นเอาไว้ครับ เฮาสิฮู้ในปีนั้นเลยครับ ปีมันติดลูกแล้ว งามันซ้อนกัน ติดหน่วย ลางเทื่อก็ไปค้างงาแน่ ขึ้นมัดหน่วยบ่ได้ เพราะว่าทุเรียนนี่มัดแทบทุกหน่วยเลยครับพี่น้อง มัดแทบทุกหน่วยเลย โยงกิ่งโยงหยังนะครับพี่น้อง เพราะฉะนั้นมันสิโลนหนักงาสีครับ ม้วนนี่ก็เขียวเข้มแล้วครับพี่น้อง ตัวนี้ตัดยอดเลยครับพี่น้องนะ มึงนี่ตัดยอด ตัดยอดออก สอง ตัดยอดอยู่นี่สี่ต้นม้วนนี่ครับ ตัดยอดสี่ต้นมันก็ยอดมันซัดเลยครับ ยอดข้างล่างก็ซัด ซัดพร้อมกันล่ะครับนี่ ยอดแดงเลยครับ ตอนนี้เขาเอิ้นว่ายอดแดง นี่ครับ ตัวนี้อยู่ประมาณ 5-6 เมตรครับ ตัดยอด ขึ้นตัดบ่ได้ครับ มันสูงครับ มันพ่นยากก็เลยตัดยอด ปีนี้ทดลองอยู่ประมาณห้าหกต้นครับ ตัดยอด ตัวนี้บ่ได้ตัดครับ ต้นนี้ก็บ่ได้ตัดครับ ต้นนี้ให้อีกจักปีหนึ่งครับ จะวินาจั่งว่ากันครับ ให้มันขึ้นอีกจักหน่อยก่อน มันยังขึ้นได้อยู่ ให้มันได้งาหลายๆครับ เพราะว่าตัวนี้มันเป็นสลับฟันปลาครับพี่น้อง ให้มันได้มีงาออกข้างหลายๆก่อน ก็จั่งสิตัดครับ เพราะว่าปีนี้ตัดไปห้าหกต้นแล้วครับ ยอดมัน ตัวมันสูง แต่งกิ่งให้โล่ง เพื่อทุเรียนนี่ หลังจากเขาเก็บเกี่ยวแล้วมันก็ส่ำว่า เฮาเฮ็ดอยู่เบิดปีเลยครับ ทุเรียน เพียงแต่ว่าเฮาสิบ่ได้ใส่ปุ๋ยโยงกิ่งโยงหน่วยเนี่ยแค่นั้นล่ะ แค่หลังจากเก็บผลผลิตแล้ว เฮาก็สิมาบำรุงฟื้นต่อครับ ใส่ปุ๋ยคือเก่าครับ บ่แม่นว่าฮอดยามสิเอาดอก ใส่ปุ๋ยสูตรใดนอ ใส่หยังนอ สะสมอาหารหยังเนี่ย บ่ทันเลยครับนั่น ตอนนี้ก็คือบำรุงคือเก่าครับ ก็ใส่ 10 วันครั้ง 10 วันครั้ง 15 วันครั้งก็ได้ครับ แล้วแต่ ตัวนี้ช่วงนี้ก็ยังใส่อันนั้นครับ สลับกัน 25-7-7 แล้วก็ 6-3-3 ครับ สลับกันก็ได้ครับ ก็ฉีดทางใบทุกอาทิตย์คือเก่าครับ กอแก้วอะมิโนโปรตีนครับ สำหรับพี่น้องอยากสั่งกอแก้วฉีดเด้อพี่น้องก็โทรสอบถามได้ครับ เบอร์โทร 081 937 2891 สวนซ่องเกษตรทฤษฎีใหม่ครับ เป็นตัวแทนจำหน่ายครับ ตัวนี้บ่แม่นปุ๋ยครับ เป็นฮอร์โมนอะมิโนโปรตีนครับ บ่แม่นยาครับ ลางคนเข้าใจว่าแม่นยา บ่แม่นครับ เป็นฮอร์โมนครับ อาหารเสริมทางใบครับ ผมบ่ได้ฉีด ปีที่มานี่เป็นหน่วย ผมบ่ได้ฉีดม้วนซิงค์ม้วนสังกะสีนะครับ อยู่นี่ใส่เป็นอะมิโนโปรตีนกอแก้วกับพวกแคลเซียมโบรอนแค่นั้นครับ กับพวกปุ๋ยกับทางดินเท่านั้นนะครับ ตามสูตรตามรอบมันครับ แค่นี้ บ่ได้ใส่หลายอย่างครับ ถามว่าพวกธาตุอาหารนี่มีหลายอย่างบ่ หลายครับ หลายแฮง เฮาสิใส่มันครบบ่ ใส่มันครบก็หลายอย่างครับ มีทั้งธาตุสังกะสี ธาตุหยังแน่ครับ หลายอย่างครับ เฮาเน้นเป็นอินทรีย์สลับเคมีเลยครับ อยู่นี่ครับ ถ้าใส่เคมีแล้วก็ต้องมาใส่อินทรีย์ครับพี่น้อง เพราะว่าช่วงเฮาเอาหน่วยนี่ เฮาใส่เคมีหลายนะครับ ใส่เรื่อยๆนะ ช่วงเบ่งพูแน่ ขยายพูแน่ เฮาใส่เคมี มาหลังจากฟื้นต้นมา มาฟื้นต้น เฮาก็มาใส่นี่แหละครับ 6-3-3 แล้วก็ปรับสภาพดินก็ได้ครับพี่น้อง ปุ๋ยปรับสภาพดินก็คือปุ๋ยอินทรีย์ชีวภาพนะครับพี่น้อง อาจจะใส่เดือนหนึ่งรอบหนึ่ง 2 เดือนรอบหนึ่งก็ได้ครับพี่น้อง ใส่ปรับสภาพดินนี่มีนะครับนี่ หญ้าเขียวงามครับ จักหน่อยก็แต่งกิ่งแล้วจั่งสิได้ตัดหญ้านะครับ ตัดหญ้าแล้วก็ใส่ 6-3-3 เลยบัด ช่วงนี้แต่งกิ่งให้มันแล้วก่อนครับพี่น้อง แต่งให้มันทันกันประมาณอาทิตย์หนึ่งนี่นะครับ นี่แต่งมันแล้วนี่ แต่งกิ่งกับแต่งให้มันทันกันครับ แต่งมันทันกันมันก็สิยอดก็สิออกไล่ๆกันนะครับพี่น้อง มันสิเวลาเอาดอกเอาหยังมันก็สิง่าย ถ้ายอดมันออกไล่ๆกัน ถ้ายอดออกพร้อมกันปุ๊บเฮ็ดพร้อมกันนี่ยามเอาดอกมันก็สิง่ายครับพี่น้อง มันสิบ่ได้ปิดวาล์วตัวนั้นตัวนี้นะครับ ครับ คลิปดีๆก็เห็นพี่น้องว่าเห็นว่ามีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์นำเด้อครับพี่น้องเด้อเกษตรทฤษฎีใหม่ ฝากช่องน้อยๆไว้ในอ้อมอกอ้อมใจนะครับ ช่องบ่ใหญ่คือเพิ่นดอก แต่ว่าอาจสิตอบคอมเมนต์หลายกว่าช่องใหญ่อยู่ก็บ่ฮู้ครับ เกี่ยวกับทุเรียนนะครับ เทคนิคการปลูกทุเรียนครับ มีหยังก็แชทถามทางช่องครับพี่น้อง ตอบได้อยู่ก็สิตอบช้าแหน่ก็บ่เป็นหยังครับ พยายามตอบ ทุเรียนนี่ ดูแลสม่ำเสมอนี่ ได้ผลสำเร็จคู่คนครับ เกษตรทฤษฎีใหม่ก็ขอจบไปส่ำนี้นะครับ สวัสดีครับ